ในเวลาสวดมนต์ ในเวลาทำหน้าที่ หน้าที่ของพระก็คือ การสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น ช่วยงานกิจการในวัด ศึกษาเล่าเรียน ปฏิบัติธรรม แล้วก็นำธรรมะเนี่ย เผยแผ่ออกไป ทำตามหน้าที่ ตอนนี้เรามีหน้าที่ ที่ต้องทำ หน้าที่ของเราคืออะไรต้องรู้ ตอนนี้เราเป็นพระก็ทำหน้าที่ของพระ ศึกหาลาเพศไปเป็นโยมก็ทำหน้าที่ของโยม เลี้ยงดูครอบครัวทำการงานหาเงินใช้ชีวิต ต่างกันแต่ว่าทุกคนก็มีหน้าที่ของแต่ละคน ถ้าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีเนี่ย ก็มีความเจริญก้าวหน้า ตัวเองก็ดีคนรอบข้างก็ดี ดีไปหมดสังคมก็ดี แม้แต่การแสดงธรรม ของอาจารย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นหน้าที่ เป็นหน้าที่ของพระ ผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ ให้ธรรมะ พระพุทธเจ้าพระองค์ไม่เคยเสก เสกหรือดลบันดาลให้ใครเป็นอะไร พระองค์ก็ให้ธรรมะเราเป็นลูกศิษย์ก็ให้ธรรมะเหมือนกันเป็นหน้าที่ ที่ต้องทำ แต่ถ้าเราไม่ทำหน้าที่ ไม่สวดมนต์ทำวัดไม่ปฏิบัติธรรมไม่ศึกษาธรรม เราก็ไม่เป็นเนื้อนาบุญ คนมาทำบุญกับเราก็ไม่ได้บุญเต็มที่ ไม่เป็นเนื้อนาบุญนาบุญนะหมายถึงว่า หว่านพืชลงไปเจริญงอกงามดี โยมมาทำบุญกับเราก็เหมือนหว่านพืชลงไป บุญของเขาก็ได้เต็มที่ ถ้าทำกับพระที่มี การประพฤติปฏิบัติ ที่ถูกต้องตามหน้าที่ของพระ ฟังธรรมเป็นหน้าที่ของโยม พระมีหน้าที่แสดงธรรม เมื่อวานพูดเรื่องบุญ บุญที่โยงเข้ากับโลกุตระ บุญคืออะไร เมื่อวานบอกว่าบุญคือ ความสุข ที่บริสุทธิ์ ไม่มีโทษ บุญคือความสุขที่บริสุทธิ์ ไม่มีโทษ และเป็นความสุขที่แท้จริง ก็ให้เข้าใจว่าบุญคือความสุข สุขในตอนที่ทำบุญและผลที่ได้รับจากการทำบุญก็เป็นสุข ที่ต้องแยกสอง ส่วน ตั้งใจฟังนะ ต้องต้องแยกสองส่วนนะ ส่วนแรกคือบุญที่เราทำ ทานศีลภาวนาอะไรก็แล้วแต่ อันที่สองคือผลจากการที่เราทำบุญนั้น จะไปรวมกันไม่ได้เดี๋ยว เกิดความสงสัย ไม่เข้าใจทำไม่ถูกขึ้นมาอีก ต้องแยกก่อนอันดับแรก บุญที่เราทำ กับผลของบุญ ที่เราจะได้รับ แต่ส่วนใหญ่ที่มาถามอาจารย์ก็จะถามว่า ทำบุญแล้วได้บุญจริงไหม กรวดน้ำไป ได้บุญหรือเปล่า บางคนก็ ต้องการแต่ผลบุญอย่างเดียวนะ บางครั้งป่วยไข้เอายามาถวายบอกเขา ผมมาถวาย ยาพระแล้วผมจะหายป่วยไหม คำถามของเขาก็คือเขาต้องการที่จะเห็นว่าผลบุญมันเป็นอย่างไร ส่วนใหญ่เรามาทำเราต้องการผลบุญทั้งนั้น ถวายสังฆทานแล้วจะทำให้เคราะห์กรรมมันหายไป ทำบุญแล้วจะได้ไปสวรรค์ไหม ที่เรามาทำเนี่ยมันมี ตัวล่อ หรือว่าตัวที่เราอยากได้ก็คือผลของบุญนั่นแหละ ก็เลยเกิดความสงสัยว่าทำแล้วมันได้บุญจริงไหม บางคนก็ไม่เชื่อไม่ทำอะไรเลย กลับไปที่ความหมายเดิมบุญคือความสุข มันสุขทั้งที่ตอนทำและผลที่ทำมันก็สุข อันนี้ก็ต้องจำเหมือนกัน มันสุขทั้งสองส่วน ถ้าตอนที่เราทำบุญเรามีความสุขใจ ผลที่ได้ก็เป็นความสุข ต้องให้มีความสุขทั้งสองส่วน จิตขณะทำต้องมีความสุข แล้วเราจะได้ผลที่เราต้องการเป็นความสุข มาในพระสูตรอาจารย์ไม่ได้ว่าเอง ปุญญวิปากสูตร ปุญญวิปากสูตร อยู่ในพระตันพระสุตตันตพระสุตตันตปิฎกเล่มสิบห้า อังคุตตรนิกาย นวกะวินิบาต พระจะจำไป สอบก็ได้นะ การแสดงธรรมเนี่ยมันต้องอ้างพระสูตรที่มาที่ไปก่อน ปุญญวิปากสูตร ผมเห็นคนมาเอามาพูดพระสูตรเนี่ยแต่ว่าตัดมานิดเดียวเองไม่ไม่ พอตัดมานิดเดียวเนี่ยมันไม่เข้าใจที่มาที่ไปครบถ้วนหรอก พุทธองค์ตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เธออย่าได้กลัวการทำบุญ เพราะคำว่าบุญเป็นชื่อของความสุข อันนี้เขาจะตัดมาแค่นี้แหละ ที่เห็นอยู่ทั่วไป ภิกษุทั้งหลายเธออย่าได้กลัวการทำบุญ เพราะบุญนั้นเป็นชื่อของความสุขอันนี้ชัดเจนว่าบุญคือความสุข บุญ เป็นชื่อของความสุข ในอดีตชาติของเราตถาคต ครั้งหนึ่งเรา เจริญเมตตา เจ็ดปี พระพุทธเจ้าท่านเจริญเมตตาจิตเจ็ดปี ผลที่ได้จากการเจริญเมตตาจิต ในครั้งนั้น ทำให้เราได้เกิดเป็นอาภัสรพรหม เสวยวิมานอันว่างเปล่า อาภัสรพรหมคืออรูปพรหมถือว่าสูงสุดแล้วเนี่ยด้วยการเจริญเมตตาจิตเจ็ดปีพระเจ้าเกิดเป็นอาภัสรพรหม นานแสนนาน พอเคลื่อนจากอาภัสรพรหมเราเกิดเป็น ท้าวมหาพรหม เจ็ดชาติ มหาพรหมก็คือเทพผู้ยิ่งใหญ่ เปรียบเทียบได้กับพระนารายณ์ พระวิษณุพระศิวะนั่นแหละ พวกพวกพรหมชั้นสูงอยู่เหนือเทวดา เกิดเป็น มหาพรหม เจ็ดชาติ หลังจากนั้นเกิดเป็นท้าวสักกะสามสิบหกชาติท้าวสักกะนี่คือพระอินทร์นะ เป็นใหญ่ในสวรรค์ ต่ำกว่าพรหม สามสิบหกชาติ เคลื่อนจากนั้นมาเกิดเป็น มนุษย์ จักรพรรดิราชผู้ครองทวีปทั้งสี่เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เป็นกษัตริย์ในโลก นี่คือผลจากบุญที่เราเจริญเมตตาจิต เพียงแค่เจ็ดปี พระเจ้าเจริญเมตตาจิตเจ็ดปี บุญของ พุทธเจ้าที่พูดถึงก็คือการที่จิตมีเมตตา เจ็ดปีเนี่ยไปเกิดเป็นพรหมนานบุญที่ได้นะ ที่พระพุทธเจ้าพูดมาน่ะก็คือผลจากบุญที่เจริญเมตตาจิต เกิดเป็นท้าวมหาพรหมเกิดเป็นท้าวสักกะเกิดในชั้นอาภัสระเป็นจักรพรรดิราช อันนี้คือผลของบุญที่พระเจ้าทำในอดีตชาติ พระเจ้าทำอะไรคือเจริญเมตตาจิตเจ็ดปี เพราะนั้นในความหมายนี้บุญก็ต้องประกอบด้วยจิตที่มีเมตตา จิตที่มีเมตตาเป็นบุญ นี่เราเข้าใจตัวนี้เป็นเหตุแล้ว เหตุคือ เจริญเมตตา ผลก็คือได้เกิด ในภพภูมิชั้นสูงมากมาย เหตุกับผลเนี่ยเหตุ ของบุญคือต้องมีเมตตาประกอบผลนี่ได้เต็มที่เลยไม่ต้องพูดถึง เกิดยิ่งกว่าเกิดในสวรรค์ธรรมดาอีกทุกท่าน ที่เราต้องเข้าใจเรื่องเหตุต้องเข้าใจเรื่องบุญก่อนถึงจะได้ผลเต็มที่ นะ จะเหมือนเราไปทำงานไปสมัครงานเนี่ย ถามเงินเดือนก่อนเงินเดือนคืออะไรผลจากการทำงานของเรา แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ถามหรอกถ้าถามแล้วถามก็ถามแบบนี้ ผมต้องมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง แล้วผมถึงแล้วผมจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ เงินเดือนเป็นผลจากการทำงานแต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องการทำงานดีเนี่ย ไม่ต้องห่วงเรื่องผลหรอก มันได้เต็มที่ ถ้าเราทำไม่ดี เงินเดือนเราก็น้อย เห็นคนโน้นคนนี้ก็ปลูกทุเรียนได้ผลนะ ปลูกบ้าง เต็มไปหมดแถวนี้ก็ปลูกเต็มไปหมด เจ้าของสวนแถวจันทร์เนี่ยปีหนึ่งได้หลายล้านไม่ใช่ล้านนึงนะมีที่เยอะๆเป็นร้อยไร่ได้หลายล้าน ปลูกบ้าง เห็นแต่ผล เห็นเงิน ที่เขาปลูกที่เขาทำได้ แต่ไม่ได้มองว่าวิธีการปลูกทุเรียนเป็นอย่างไร แต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ เราสนใจวิธีการปลูกทุเรียน มันคืออะไรใส่ใจเขาปลูกยังไง น้ำท่วมได้ไหมต้นอ่อนเป็นอย่างไรออกดอกมาแล้วผสมยังไง ติดลูกตอนแรกต้องรดน้ำหรือเปล่า ลูกมันใหญ่ต้องค้ำอะไร ศึกษาไปเลย ว่าวิธีการปลูกทุเรียนเป็นอย่างไร ไม่ต้องสนใจเรื่องผลหรอกถ้าเราทำได้ตรงนั้นนะผลมันได้เต็มที่ ส่วนใหญ่ก็ไปมองว่ามันได้รายได้มากได้ผลมากเหมือนกันแหละบุญก็เหมือนกัน สนใจแต่ว่า จะได้อะไรอย่างไง แต่วิธีการคือบุญไม่เข้าใจ ถึงต้องมาพูด ทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ จิตที่มีเมตตาเมตตาเป็นอย่างไรเมตตาแปลว่าอยากให้เขามีความสุขอยากให้ผู้อื่นได้รับความสุข ถวายปัจจัยพระโอพระท่าน ไม่ได้มี รายได้อะไรมากมายท่านป่วยไข้คงจะลำบาก ก็อยากถวายยาให้ท่าน จะได้ไว้รักษาอยากให้ท่านสบาย จิตมีเมตตาได้ ถ้าท่านอยู่กันลำบากกุฏิอะไรก็ไม่เรียบร้อยห้องน้ำก็ไม่มี เห็นหลวงพ่อท่านจะสร้างกุฏิ เออพระจะได้สบายหน่อยหลวงพ่อท่านก็หาเงินลำบากช่วยท่านบ้าง เนี่ยประกอบด้วยเมตตาจิตอย่างนี้ได้บุญ เหมือนกันแหละเราเห็นสุนัขมัน หิวมันผอมอย่างเงี้ยเราอยากให้มันสบายเราก็เอาข้าวไปให้ เราหาอะไรไปให้ มีเมตตาเริ่มต้นจากเมตตาถึงจะเป็นบุญ อันนี้มาจากในวิปากสูตรต้องมีจิตตรงนี้ก่อน ถึงจะเป็นบุญแท้อยากให้อยากให้ อยากให้เนี่ยยังไม่สุขต้องลงมือทำด้วย เราถวายยาถวายคีลานะให้แก่พระ ชื่นใจโอ้ท่านคงได้ใช้ของเรา กฐินก็เหมือนกัน เป็นพระท่านใช้ผ้าเก่า อยากถวายผ้าให้ท่าน ไอ้คำว่าอยากถวายผ้าให้ท่านท่านจะได้ใช้ห่ม อันนี้คือเมตตา มีเมตตาเป็นเบื้องต้น ลงมือทำเรียกว่ากรุณา อาการที่ยกถวายท่าน ด้วยความนอบน้อมด้วยความยินดีในบุญนั้น ความสุขอยู่ตรงอันที่สาม มุทิตา มุทิตาคือยินดีท่านรับแล้วเรายินดีสบายใจจะทำบุญ ครบเลย อุเบกขาแถมหน่อยก็ได้จิตสงบนิ่ง อิ่มบุญ พรหมวิหารสี่เนี่ย พุทธเจ้าเจริญตัวเนี้ยเกิดเป็นอาภัสรพรหม เกิดเป็นท้าวมหาพรหมเจ็ดชาติ พรหมวิหารสี่แปลว่าที่อยู่ของพรหม บุญก็ต้องประกอบด้วยเมตตาเป็นเบื้องต้นแล้วก็มีการกระทำคือกรุณาแล้วก็ ต้องเสพผล จากการกระทำคือมุทิตาจิตเบาสบาย เป็นความสุขในปัจจุบันขณะทำบุญแล้ว ไม่ต้องจำเลยจิตเป็นกุศลเต็มที่ มันมีคำคู่กันนะบุญกับกุศล บุญกุศลบุญ ก็คือการลงมือทำถวายของก็ได้คิดง่ายๆนะ กุศลเป็นเรื่องของจิต จิตที่มีเมตตานั่นแหละกุศลสูงสุด รวมกันต้องให้ครบรวมกัน ถึงจะได้บุญเต็มที่ สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ประยุตโตท่าน บอกไว้ว่า คำว่าบุญเนี่ยในพระไตรปิฎกมีไม่มาก มีไม่มากแต่ว่าพระองค์ใช้คำว่ากุศลจิต กุศล ตัดเสียซึ่ง ความโลภความโกรธความหลง เป็นในส่วนของปัญญา ถ้าเรามีกุศลจิตมีเมตตาจิตเนี่ย มันเป็นจุดเริ่มต้นของบุญทั้งหมด ถ้าไม่มีมันไม่เป็นบุญแท้ มาถวายของพระ ถวายยาพระไม่ได้มีเมตตาหรอกแต่ว่ามีความอยากที่จะหายป่วย เออเดี๋ยวนี้ไปถวายยาพระหน่อยจะได้หายป่วย แต่ไม่ได้มีจิตที่อยากถวายเลย ก็ลองคิดดูเอาว่า จะได้บุญมากหรือน้อยต้องพิจารณาเอา ในวิปากสูตร ต้องเริ่มต้นโดยเมตตา นะ เห็นหมามัน ผอมมันป่วย ขับรถผ่านไปโยน อาหารให้แต่ไม่ได้คิดอะไร โยนไปอย่างนั้น ก็ไม่ได้รับ ความสุข จากการทำทาน นะฮะให้จริงแต่ว่าไม่ไม่ได้มีเจตนาที่เป็นเมตตาก็ไม่ได้อะไรเหมือนกัน จับให้ดีจับประเด็นให้ดี เริ่มต้นด้วยเมตตา แล้วผลมันจะเป็นยังไง จริงๆไม่ต้องสนใจหรอก จิตที่เป็นเมตตาอย่างเดียวผลมันดีเต็มที่เหมือนในวิปากสูตรนั่นแหละ พระเจ้าเจริญเมตตาเจ็ดปี แต่ ไม่ต้องมาเกิดในโลกอีกเจ็ดสังวัตกัป ไม่ต้องมาเป็นมนุษย์ที่มันลำบากอย่างนี้ถึงเจ็ดสังวัตกัป ผลมันเต็มที่ขนาดไหน ผลมันได้อยู่แล้ว เราทำบุญทำทานทานศีลภาวนาทำไป ยังไงก็ได้ผลอยู่แล้วไม่ต้องไปคิดอะไรมาก คิดว่าบุญที่เราทำให้มันถูกต้องตั้งจิตให้มันดีพอ ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวสวดมนต์